สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ตอนเช้าควานเลนก็ ทำความสะอาดให้ทองคำนะคะ โดยที่ ไม่มีแม่ด้วยนะคะ ความพยายามของพ่อนะคะ ทำความสะอาดให้กับทองคำ เก็บก้อนคำโดยไม่มีอาหารล่อ ก็ต้องให้ พ่อทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเลยเดี๋ยว ต่อไปก็เขาจะไม่ให้เก็บ
ไป ไป
ก็ให้แม่ควานเก็บ บ้าง พ่อควานเก็บบ้างนะคะ ตอนเช้าน้ำมันก็ยังไหลอยู่นะคะ ยังมีไหลอยู่ แต่ก็เบาลงนะคะ เบาลง โอ้เบาลงดู <laughs> โอ้เห็นน้ำมันเลยทองคำเอ้ย เบาลงยังไงนี่
เรือเรือ เรือเรือ ไป สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าหากันแล้วนะครับผม
ก็ต้องเก็บนะคะ เก็บ
เข้าหากันเพราะว่าเราต้อง
เพราะว่า
ทำความคุ้นเคยกันก่อนว่าเริ่มหายตกมันเนาะ ก็เริ่มทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับอีกทีครับ
ก็ต้องเก็บให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเลยก็ไม่ได้ ต้องแม่เก็บบ้างพ่อเก็บบ้างนะคะ
แต่แต่นี้ต่อไปก็ควานน่าจะเก็บเองนะครับผม
ต่อไปก็จะให้พ่อนะคะคอเลน
ว่าเขาเริ่ม
เป็นคนเก็บนะคะ
เริ่มใกล้จะหายนะครับแต่ยังไม่หายแต่ว่าเราก็ต้องเริ่ม เข้าหากันไปเรื่อยครับผม เขาก็เริ่มจะให้เก็บแล้วนะครับผมเนาะ เขารู้ครับช้างแล้วเขา ใกล้ตรงมันเขารู้นะครับ
หุ่นดีหุ่นดีมากเลยทองคำ หืม
ไม่ไม่ตึงเหมือนตอนที่ ก่อนที่เขาตกมันหนักเนาะ
ก็
ตอนที่ตกมันหนักนี่ก็ตึงลงให้เก็บเลยนะครับ
ก็ไม่ตึงนะคะ ไม่ตึงเหมือนตอนตกหนัก
ก็เราก็ save ก่อนเนาะ
แต่ก็ต้อง save นะคะ save ความปลอดภัยด้วย
save โดยการมีไม้ อ่าไข่มดแดงก่อน
ต้อง save ความปลอดภัยทุกครั้งนะคะ เพื่อความไม่ประมาท
อ๋อ
น้ำมัน ก็ยังซึมนะคะ ยังซึมอยู่ที่ขมับ ก็เป็นกำลังใจให้ทองคำด้วยนะคะ กับควานเลนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำ พลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ